เป็นอีกหนึ่งข่าวดีค่ะสำหรับนักศึกษาหลังจากที่เพจ เฟซบุ๊ก องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้โพสต์ประกาศอนุญาตให้นักศึกษาที่เป็นประจำเดือนสามารถลาหยุดโดยไม่กระทบการเรียนการสอนค่ะโดยระบุว่าด้วยสภานักศึกษาในการประชุมสภานักศึกษาสมัยหนึ่งครั้งที่สี่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมปรีดีพนมยงค์ มธ.ศูนย์รังสิตและระบบออนไลน์ขอให้มหาวิทยาลัยพิจารณาข้อเสนอเรื่องการกำหนดให้มีวันลาหยุดสำหรับผู้มีประจำเดือนเนื่องจากพบว่ามีนักศึกษาผู้มีประจำเดือนมีอาการต่างๆเช่นปวดท้องปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อและข้อต่อท้องอืดท้องผูกหรือท้องเสียเหนื่อยล้าอ่อนเพลียอารมณ์แปรปรวนวิตกกังวลง่ายมีพฤติกรรมแยกตัวจากเพื่อนครอบครัวหรือคนรอบข้างไม่มีสมาธิไม่กระตือรือร้นเป็นต้นทำให้ไม่สามารถเข้าเรียนหรือดำเนินชีวิตได้ตามปกติในช่วงระยะเวลาของการมีประจำเดือนซึ่งนักศึกษามีความตั้งใจที่จะเข้าศึกษาในชั้นเรียนแต่ไม่สามารถเข้าเรียนในชั้นเรียนได้เนื่องจากมีอาการดังกล่าวโดยในการนี้ค่ะฝ่ายวิชาการพิจารณาแล้วเห็นความสำคัญและความจำเป็นของนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากภาวะดังกล่าวข้างต้นจึงขอความร่วมมือคณะสถาบันวิทยาลัยแจ้งอาจารย์ผู้สอนพิจารณาอนุญาตให้นักศึกษาผู้มีประจำเดือนที่ได้รับผลกระทบจากอาการดังกล่าวสามารถลาหยุดได้โดยไม่กระทบกับการจัดการเรียนการสอนค่ะ